เปิดปมรักร้าวสุนารีระหองระแหง จริงไฟยังระอุ ตั๊กโพสต์ภาพกับแม่จะร้องไห้ เผยข้อมูลจากคนสนิทเปิดปมรักร้าวสุนารี เผยระหองระแหงจริง ตอนนี้ไฟยังแรงมาก รอลูกทุ่งพูดเอง ทั้งหมดเร็วๆนี้ ตั๊กโพสต์ภาพกับแม่ ส่งกำลังใจจะร้องไห้ ยังโศกเศร้าหนักลูกทุ่งดังสุนารีราชสีมา เจอหลายเหตุการณ์สูญเสียประเดประดัง ทั้งข่าวร้ายจากการเสียชีวิตของคนในครอบครัว และประกาศสูญเสียสามีจากกันทั้งที่ยังมีชีวิต เลิกราสามีจริงๆหรือไม่ ล่าสุดเจ้าตัวยังอยู่ที่งานศพ ป้าเทียมพี่สาวคนโตอันเป็นที่รักของลูกทุ่งดัง ที่ดูแลน้องๆมา โดยสุนารีโพสต์ให้กำลังใจตัวเองสุดเศร้า ข้อความจากเพลงด้วยว่า จะยิ้มรับมันว่าในใจอ่อนแอ ขณะที่ข่าวบันเทิงช่องแปดได้มีการพูดคุย ข้อมูลเชิงลึกกรณีสุนารี ว่าเกิดอะไรขึ้นกรณีสามี ทำไมโพสต์แบบนี้ได้ข้อมูลว่า ก็ตามที่สุนารีโพสต์ แต่เลิกหรือไม่เลิกสามีต้องให้สุนารีมาพูดเองเร็วๆนี้ จะออกมาพูดแต่ก็มีการระหองระแหงกันจริง แต่มีประโยคหนึ่งที่คนใกล้ตัวบอกว่า ตอนนี้ไฟมันยังแรงอยู่เลย ไฟแรงมากทะเลาะกันหลายครั้ง ถามว่าตอนนี้วอลเตอร์สามีสุนารีอยู่ที่ไหน ก็ยังอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ จากการวิเคราะห์มีการโพสต์เรื่องนี้ทั้งใน ไอ จี และ เฟซบุ๊ก เชื่อว่าลูกทุ่งดังน่าจะตัดสินใจจริงๆอย่างไร ก็ตามเพื่อนสนิทในวงการอย่างตั๊กสิริพรเอง ก็ได้โพสต์ให้กำลังใจสุนารีกับมรสุมชีวิตตอนนี้ เป็นภาพสุนารีโผกอดแม่ พร้อมแคปชั่นว่า เป็นกำลังใจให้เจ๊นะ กูจะร้องไห้อะขอบคุณที่มาของข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ข่าวสดออนไลน์